ไม่มาทำไมวะ
คิดถึงคิดใส่หมวก ใส่หมวก ไม่ถูกวะ
เฮ้ยพี่โก้ออกมาเลยนะไม่เห็นโคตรชัด มันรถกระบะอีกคันวะ
เดี๋ยวรถถังก่อน
มันขึ้นเลยเลยพี่โก้ ให้ถึงได้เลยก็ได้
อยากไปที่
ดีมากเลยพี่โก้ แล้วพี่โก้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยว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  อันนี้
ขึ้นยัง
ไอ้ที่ไหนซอมบี้มาเต็มเลย
เออ
เราไปไหนกันดีวะ
ผมขึ้นรถไปเล่น ถอยรถถอยมา
ไหน เอารถเปล่า
ไม่ต้องก็ได้ไปด้วยกัน
ไม่มีคนก่อน
เดี๋ยวเราไปเราไปคนละคันเลย
เอาไม่รู้อ่ะแล้วแต่ เอาไปก็ได้
มีเจอรถหน่อยครับ โอ้รถเต็มหลอดเลย ผมต้องหาทางก่อนมีคนทำไม
เอาไอ้เชี่ยได้
เจอ มีคนโดนอีกแล้วเฮ้ยมีคนมีคนมีคนวิ่งขี่รถมาพี่โก้มีคนวิ่งขี่รถมา
มึงเอา เอาอีกแล้วไอ้สัตว์ ไหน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 
ข้างในเมืองข้างในเมืองมองอยู่เลย
เกมมันดังว่ะ
มันขี่รถลัดไปนู่นแล้วมันขี่รถไปหลังหลังโรงพยาบาลแล้วพี่โก้
ระวังซอมบี้
เฮ้ยมีคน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 เห็นเพื่อนมันตายแล้วลบสิ
อ้าว
แล้วในรถหลังพี่โก้น่ะ
โอ้เหี้ยตุยตูดกูละ อย่าละในกา
อย่าอย่าอย่าอะไรกัน เฮ้ยมียาไหมไอ้ที่เนี่ย
คาคาอะไรแดงเจอร์ <laughs> มันบอกรถอันตรายใช่เหรอ
เฮ้ยพี่โก้มียาว่ะ
อย่าชนกูไอ้เวน
เอาพี่โก้โยน
ไอ้ได้ ช่วยกูด้วยได้ มาชนรถกูที
เฮ้ยเราเป็น
ได้มาชนรถกูหน่อย ชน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  ชนซอมบี้ก็ได้
โอเค
นายชนซอมบี้ก็ได้ลง
มา
เร็วเร็วเร็ว ไอ้สัตว์มันขับไปไหนแล้ว โอ้ยหมา ตกรถกูใหญ่แล้วไอ้สัตว์
ถอยหลังไปหมดเลย
เสียงรถแม่งดังเหี้ยเลยเดี๋ยวเบาเสียง
เ
เก็บ
ผมรอพี่โก้อยู่นะ
มึงฟาร์มสนุกเลยสัตว์ มึงชนในตัวที่อยู่ใต้ท้องรถกูอะนาย มันจะออกละเออออกแล้วออกแล้วเฮ้ยไอ้นายแล้วรถทำไมไปจอดตรงนั้นอะ
ผมกำลังพี่โก้ต้องถอยหลัง
Hey man where you going
เราเดินมา
เฮ้ยจับไป เอาเอาเอาที่อะไร
ผมติดผีมา เอาเอาติดผีพี่โก้ โอ้ไม่เยอะผม อุ้ยเหี้ยคนที่ผมชนเมื่อกี้ไม่มียาด้วยว่ะพี่โก้
เหรอแต่มึงอย่าไปเก็บเลยมึงเก็บมันได้เป็นศพนะ
อืม เฮ้ยพี่โก้พี่โก้
นะ
ตัวเนี้ยผมบวกบวกแปดใช่ไหมผมชนไอ้เหี้ยนั่นลบสี่ ทีแรกผมมันละเอาพี่โก้ชนกูไป
เอาเอาเอาไอ้เหี้ยนายเอาอีกแล้ว
ดู
มึงจะกลับมาเสียบกูทำไม ไม่ถ่ายเลย
เอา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 อีกแล้ว
ทำไมพอขึ้นรถปั๊บแม่งคนมา
มันไปไหนแล้วพี่โก้มันไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้มัน เสียงรถมันดังมั้ง ขับรถดูรอบๆดูว่า มี มีใครมีใครให้กูขับเหยียบมั้งหรือเปล่า เฮ้ยนายขับไปแถวถนนล็อกกี้ป่ะคนให้เหยียบเยอะ ไอ้ที่นายซอมบี้มา เฮ้ยนายมันขับรถมาแล้วนายขึ้นรถเร็วขับรถมาแล้วนายกูได้ยินเสียงมาทางขวา
เฮ้ยมีคนอยู่บนรถพี่โก้อยู่บนบ้านสองชั้น
Hey man เฮ้ยมีสองคนใช่นายไม่บวกเลยเหรอมั้ง
ผมลูกลูกทอง
Where you go I'm taxi
ไปแล้วพี่โก้ ให้ผมจัดนะ
เฮ้ยจะดีเหรอสองคนเลยนะเว้ย
ผมเป็นลาคอนด้าไซก้าสครับ
ไอ้นายซอมบี้ตกรถแล้ว
เอาบ้าพี่โก้เอาติดเชื้ออีกแล้วกูเพิ่งใช้ตอนนี้
เฮ้ยได้ตรงตรงถนนมีรถไอ้สัส
เอาบ้าพี่โก้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยด้านหลังด้านหลังมีรถนี่หว่า ไอ้นายเนี่ย
พี่โก้ไงผีมันตบรถผมแล้ว
เนี่ยด้านหลังมีรถเนี่ยมันตั้งบังเกอร์อยู่ กูอย่าไปไอ้เหี้ย
อ้าว เหยียบให้รถกู เอาไงพี่โก้ ผมลูกทองพี่โก้มี double barrel เข้าพร้อมกัน
โอ้โห กูไม่มั่นใจเท่าไหร่หรอก
พี่โก้เดี๋ยวผมเข้าผมเข้าคนเดียวลองไหม ลองไหม
เข้าไม่เข้าไปพร้อมกันแต่มึงมึงจะแทงปะล่ะถ้ามึงแทงมึงวิ่งก่อนกู
อ่าผมแทงเอง
ตาม
เอาเปล่า
มึงจะเข้าประตูหลังบ้านใช่ปะ Hello
เอาไงพี่โก้
Do you speak English?
อืม เอาไงพี่โก้เดี๋ยวผีมาตบรถผมผมเลือดไหลอีก
Hello เอาไงดีวะ น้ำมันกูเหลือสี่อ่ะ แรกๆไปเลย ตายก็ช่างแม่ง ตายเลย ลงเลย
จริงหรอก ล่วงหมด
I'm friendly man
สตาร์เนี่ยพี่โก้เก็บไปดิพี่โก้ปืนพาด้วยโอ้โห
โอ้โหงั้นอย่างนี้เราเราชิ่ง
โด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 กับ safe โดกับ
ไอ้นายเราเราชิ่งกัน
safe
เออกลับ safe กันดีกว่า
ผมขอยาหน่อยเถอะพี่โก้
เออเอาไปเลยเฮ้ยเกาะเกาะเกาะเอาไปเลยเอาไปเลย
ขอก็ขอก็
เฮ้ยพีเก้าสิบนายเอาไปดิ
อืม
เอาไปไปไปนาย เฮ้ยเดี๋ยวกูขออุ้ยไอ้เหี้ยทาตีแม็กไอสัตว์
อืมดีนะลูกซองผมมีลูกสน อืมดีแล้วล่ะ
อุ้ยทาใส่แม็กกระสุนหกสิบไอสัตว์
อืมพี่โก้ดี
เวลแฮก อะไรล็อกนาย ล็อก แฮกพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ช่างมันช่างมันช่างมัน <laughs>
ไอสัตว์กูคนไทยแฮกเหี้ยอะไรพวกมึงอะกากไอ้โง่ยูนู แฮกควยอะไรล่ะฮะฝรั่งกากไอ้เหี้ย fuck you แฮกห้อง
เอาไป
ส้นตีนเหอะ clan กูไม่เคยแฮก
เอาไปขึ้นรถขึ้นรถผมแล้ว
กระบะเอ้ย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนมาพี่โก้ผีวิ่งไปหาใครอ่ะ
หารถเปล่าไอ้นายมาขึ้นรถรถไอ้นี่ดีกว่านายนี่
เอาน้ำมันมีอ่ะ
มีมีอีกคันมันมีอีกคันหนึ่งจอดอยู่หลังบ้าน เฮ้ยนายมีรถมีรถจริงด้วยรถรถไอ้นั่นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มาพี่ จอดอยู่เฉยจอดอยู่เฉยดิ จอดอยู่เฉยพี่โก้ไปไหน
มัน มันเห็นเราแล้วไอ้นายเร็วๆรีบรีบขึ้นเดี๋ยวมันยิงเร็วๆเร็วเดี๋ยวมันชนไอ้เหี้ยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว Hello man
เมื่อกี้ขึ้นรถไม่ได้
I'm friendly where you go I'm friendly
โอ้เมื่อกี้ตัวผมสั่นเลยไม่สตาร์แท็กมาพี่โก้เดี๋ยวพี่โก้ไปเลย
ไปเราเราเอาทาไปเก็บดีกว่าเอ้ยเหี้ยมีรถอีกคันนึงว่ะนาย
ขับ safe ขับ safe ขับ
เอาเอาทาเอาทาไปเก็บก่อนเฮ้ยเชี่ยน้ำมันยี่สิบแปดเปอร์
safe ไม่เป็นไรพี่โก้ พี่โก้น้ำมันไม่พอ
เออน่ะไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยคิดมาก
เมื่อกี้ผมเข้าไปใช้ในตัวผมสั่นเลย สั่นตั้งแต่หูแดงแล้ว
เอ้ย กูแม่งไม่ได้คิวเลยอ่ะกูยิงไอ้ห่านกูไม่ได้
ผมขึ้นไปซับปังปังปังหืมตัวสั่นเลย